โอเคครับโอเค สวัสดีครับ หลายคนอาจจะรู้จักผม แต่หลายคนเช่นกันที่ไม่รู้จักผมนะ ก็ขอแนะนำตัวเป็นขั้นแรกในช่องนะฮะ ไม่เจาะลึกเรื่องส่วนตัวมากนะ ไม่ต้องพูดเองอะไรเองนะ ก็ไม่เจาะลึกข้อมูลอะไรมากมายนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะฮะ ผมจะตั้งขึ้นมาสัก10กว่าคำถามนะ คำถามที่หนึ่งนะ ผมคิดขึ้นมาเองที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ก็คือผมอยู่ปอะไรชั้นอะไรนะ ทับอะไรด้วยนะ ชอบเรียน อยู่ป.3/1อะป คำถามที่สองอายุเท่าไหร่ ก็อายุ8 ขวบอะฮะ ก็มีแค่ไม่กี่คนนะที่รู้ว่าผมอายุ8อะ คำถามที่สามนะฮะ คำถามนี่คือจะเป็นการสิ่งที่แบบผม หลายคนไม่รู้เลยนะ หลายคนไม่รู้นะฮะ คำถามที่สามคือ ชอบเรียนวิชาอะไรนะฮะ คือผมไม่ชอบเรื่องวิชานะ ผมชอบสอบอะ คือเวลาสอบป.2นี่คือรู้สึกแบบเกลียดไรข้องมากอะเพราะแม่งตอบมั่วๆนะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แล้ว คำถามที่สี่แล้วคิดว่า แล้วทำไมถึงเป็นยูทูบเบอร์ คือหลายคนเนี่ยอาจจะแทบไม่ได้เห็นหน้าผมนะเอ้ยไม่ใช่ทุกคนเนี่ยคือแทบจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะฮะ และไม่ใช่เรื่องนั้นสิถามว่ามาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงแบบ เราอยู่ในบ้าน โตขึ้นมีงาน แล้วคือก็ไม่ได้เราก็ยังไม่ได้เราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะสายไหนแล้วปกติเราชอบเล่นเกม แล้ว มันมี งานไหนเกี่ยวกับเกมวะ เออแล้วก็คิดไป แต่ก็แบบปกติผมเป็นคนชอบดู YouTube ไง แล้ว ทั้งชอบเล่นเกมทั้งชอบดู YouTube ผมเลยคิดว่ามา ยูทูบเบอร์เนี่ย ไม่เป็นงานที่ดี คำถามที่ห้า ถ้าสามารถเลือกใน คำถามที่ห้าถ้าสามารถ คืออันนี้ไม่ถามอันนี้เป็นคำถามที่ไม่มีใครขออะไรพูดอะไรมาเลยนะ อันนี้เป็นคำถามที่ว่า ถ้าไม่เป็นยูทูบเบอร์จะชอบ จะเป็นอะไรก็ คงเป็น ยูทูบเบอร์ โอเคโอเคไม่กวงติงละไม่กวงติงละ คือไม่ได้อยากเป็นนะแต่แค่ชอบมันนะหมายถึงคือจริงๆแล้วผมอยากเป็นก็คือจิตรกรนะแต่ว่าผมก็อย่างที่บอกไปก็ไม่ได้อยากเป็นอะ แต่ก็แค่ชอบวาดรูปนะ คำถามที่หกนะแต่ว่าผมไม่ใช่10คำถามเลยนะคำถามที่หก คำถามที่หกชอบดูอนิเมะเรื่องอะไร เรื่องของคำถามที่เจ็ด ถ้าชอบตัวละครในเผ่าพันธุ์แล้วชอบตัวอะไรชอบอนิเมะเรื่องเผ่าพันธุ์แล้ว มีเรื่องไหนที่ชอบอีกไหมก็ My Hero ฮะ My Hero Academia นะคือมันก็มี ที่มันคือแบบหลายคนชอบแบบเอ้ยชอบสายไหนนะฮะ คำถามที่แปดนะฮะคำถามที่แปด ชื่อจริงชื่อว่าอะไรก็พีรพงษ์บุญเกตนะ คำถามว่าชอบสีอะไรไหมฮะเอ้ยคำถามที่เก้าอันนี้เป็นคำถามพิเศษนะมันไม่ได้อยู่ในอะไรเลยนะฮะก็คือชอบสีอะไรนั่นเองก็สีแดงนะ แต่ของแดงกับสีฟ้าหมดนะ ชอบกินอะไรเป็นอาหารเช้า กินอะไรก็ได้แล้วก็นอน เพราะช่วงกลางวันเนี่ยผมมันคือเวลานอนอันดีเยี่ยมนะ ส่วนเวลาเล่นก็ทั้งวันทั้งคืนนะเข้าใจ ชอบตัวละครอะไรในหนึ่งในคำถามสุดท้ายคือ ชอบอนิเมะหนึ่งในสองเรื่อง นั้นมีตัวอะไรมากที่ชอบในหนึ่งในสองเรื่องนั้นนะฮะอนิเมะนะฮะ ก็มีแค่ ลิ คือผม แค่สองตัวนะสองเรื่องสองตัวสองเรื่องนะเดกุ เดกุ <laughs> ตอนนี้ผมเรียก มิโดริยะเป็นเดกุไปแล้วนะเออมันเรียกง่ายนะฮะเออเดกุนะผมชอบเดกุกับรีวายนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย อาจจะมีคลิป มาพูดแนะนำตัวอีกแบบนะ เป็นคำถามที่มากขึ้นนะ แล้วก็เจาะลึกมากกว่าเดิม หรือบางที แบบ แค่แนะนำตัว แนะนำชื่ออะไรแค่นี้ ก็หมดแล้วนะฮะแค่นั้นนะฮะ ถามว่าเมื่อไหร่จะเปิดเผยชื่อจริงก็ ถ้าไม่รู้จักเฟซผมตัวจริงก็ ไม่มีทางรู้จักหรอกครับ โอเค นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย